สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking4524 ค่ะ มาพบกับเราเป็นประจำนะคะ พร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำห่อหมกปลาช่อนกันค่ะ เมนูที่ทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบน้อยแต่รสชาติอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เนื้อปลาช่อนนะคะ ประมาณ 300 กรัมค่ะ เราจะแบ่งนะคะ หั่นเป็นแบบสับแบบนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะ เนื้อปลาเรียบร้อยนะคะ พร้อมแล้วเราก็จะมาเตรียมผสมกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ดเราตำเองนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนค่ะ เราจะใส่ลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ จากนั้นเราจะใส่กะทิลงไปค่ะ วันนี้เราใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ ใช้ประมาณ 250 มิลลิลิตรค่ะ เราจะทยอยใส่ลงไปเป็นบางส่วนก่อนนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ เราจะตอกไข่ไก่ใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอผสมจนพอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆเติมกะทิตามลงไปแล้วก็คนนะคะ ให้ตัวเนื้อปลาเนี่ยมีความข้นและเหนียวดีค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้เวลานิดนึงค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ ให้เนื้อปลานะคะ ค่อยๆดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปค่ะ พอคนไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อปลาก็ค่อยๆซึมเข้าไปแล้วค่ะ เหนียวข้นได้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เราก็จะมาปรุงกันก่อนค่ะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ รสชาตินะคะ ก็ให้เพื่อนๆกะประมาณเอานะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาค่ะ อีกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ให้คนนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บละลายดีนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆจนนะคะ น้ำตาลละลายและมีความข้นเหนียวดีค่ะ กะทินะคะที่เราใส่ลงไปวันนี้ประมาณ 250 มล.นะคะ เราจะเก็บไว้ประมาณนิดหน่อยค่ะ เราจะเอาไว้ทำน้ำกะทิสำหรับราดหน้านะคะ หลังจากผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะตักนะคะส่วนหนึ่งค่ะ ไปใส่ไมโครเวฟนะคะ เพื่อชิมรสชาติค่ะ ถ้าหากพอรสชาตินะคะ ปรุงจนถูกใจแล้วเราก็จะไปทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราคนต่อมาเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้นะคะ เนื้อปลาและกะทิเข้ากันดีจนข้นเหนียวได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเกลี่ยเนื้อปลานะคะ ให้ออกไปด้านหนึ่งค่ะ เราจะใส่ใบโหระพานะคะ ลงไปผสมค่ะ ส่วนโหระพาของเรานะคะ เราจะนำไปใส่ในรองก้นนะคะ เราจะผสมเนื้อปลาลงไปด้วยค่ะ ก็จะทำให้เวลาเรานำมาทานนะคะ ก็จะทำให้มีรสชาติอร่อยนะคะ ไม่จืดชืดค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นผักแบบอื่นด้วยนะคะ ก็อย่างกะหล่ำปีนะคะ หรือว่าใบยอค่ะ จำนวนนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาเตรียมภาชนะสำหรับใช้นึ่งกันค่ะ วันนี้เราใช้ฟอยล์นะคะ เราจะเจาะรูนะคะ ให้ฟอยล์เขามีรูระบายน้ำค่ะ เวลาเรานำห่อหมกใส่ลงไปแล้วนำไปนึ่งนะคะ จะได้ไม่แฉะค่ะ พอฟอยล์นะคะ เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาเตรียมใบตองกันค่ะ เนื่องจากใบตองนะคะ เราที่นี่นะคะ ต่างประเทศค่อนข้างจะหายากนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ เราก็เลยต้องใช้ฟอยล์นะคะ แล้วเราจะใช้ใบตองนะคะ รองลงไปแบบนี้ค่ะ ที่เรานำใบตองนะคะ มาลองก่อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อห่อหมกเนี่ยเขาไม่สัมผัสกับตัวฟอยล์โดยตรงค่ะ ตัวฟอยล์นะคะ แล้วก็ใบตองเขาจะมีกลิ่นเฉพาะเป็นของตัวเองค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้แผ่นรองอบขนมปังนะคะ แทนได้เลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเนื้อปลานะคะ ที่ผสมกับใบโหระพาลงไปก่อนเลยค่ะ ปริมาณที่ใส่นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อปลานะคะ ตามลงไปเลยค่ะ กะว่าพอประมาณนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้2กระทงประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะไปนึ่งกันค่ะ เราจะนึ่งในน้ำเดือดนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอห่อหมกสุกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำกะทิสำหรับราดหน้ากันค่ะ เราจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ คนผสมให้ละลายดีค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 10 วินาทีค่ะ ก็ออกมาข้นได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ผ่านไป 10 นาทีนะคะ ตอนนี้ห่อหมกของเราใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะนำนะคะ น้ำกะทิที่เราทำเตรียมเอาไว้ค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ เราจะราดลงไปพอประมาณนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเพิ่มด้วยใบมะกรูดซอยและพริกขี้หนูค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ห่อหมกปลาช่อนนะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะ รสชาติออกมากำลังดีนะคะ แล้วก็ฟูน่ากินมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบเมนูห่อหมกอยู่แล้วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูเป็นเมนูมื้อเย็นค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เนื้อปลาชนิดอื่นก็ได้นะคะ ลองไปทำตามกันดูค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของช่องเรานะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
อ๋อ
และจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและเทคนิคดีๆในการทำอาหารของช่องเราต่อไปค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking4524 ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ